โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวเพื่อน
ไปยี่สิบวิสุดท้ายสิบห้าวิสุดท้าย ฮะ โอเค tag team ใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้ชื่อ
บอสครับ
บอสอยู่ทีมใคร
ทีมบาสครับ
บอสกับบาสเหรอบาสอยู่ทีมเดียวกับบอสใช่ไหมซานอยู่กับใคร ซานอยู่กับมัด
ครับผม
โอเคเอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวฟังสัญญาณเปลี่ยนตัวนะถ้าบอกให้เปลี่ยนคือเปลี่ยนนะ ลองดูลองเล่นดูโอเค โอ้ย โอ้ย
อย่าตบอย่าตบต่อยเลย อย่ามาคุยดิ
เปลี่ยนตัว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  ถ้าชักช้าเปลี่ยนตัวแท็กเลยแท็ก ไป ถ้าชักช้าเปลี่ยนตัวทันที
จังหวะชวนคุยไปดีเลยอย่าพูดกับคนกลางสนามดิ
ถ้ามีมึนเปลี่ยน ถ้าเบรกเกมเปลี่ยน
การตัดล่างเลยเคาน์เตอร์
อีแต่ตั้งคู่เลยเว้ย
โอ้ย
ยิงกับยิงไม้ตบกัน การบอกเองนี่ยัง
อ่า
โตโดต่อยกับยูจิ ไป
ได้นะ
ฆ่าได้สองคน
อย่าให้มันมาไม่ต้องให้มันลงเอา โอ้ยโอ้ย อ่า โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย
แยกแยก
เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวไปเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว ถ้ากอดเปลี่ยนตัว โอ้โดนว่ะบาสดู
ทางงานสวยเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อน
ยืนยืนยืน
ตรงเพื่อนตรงตรง
โอ้ยโดน
สองคนนี้มันเล่นโคตรแปลกนะ
เล่นอย่างนี้นะแบบแบบ แบบให้ทุกคนตรงนี้ใส่นวมแบบไว้เยอะๆเลยอ่ะ ยี่สิบวิสุดท้ายจะเปลี่ยนไหม ไปยี่สิบวิสุดท้ายสิบห้าวิสุดท้าย ฮะ จะเล่นกับใคร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ห้าวิสุดท้าย
ใส่เลยใส่เลยนั่นแหละเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ย หมดเวลา
ไอ้มึงเป็นลูกหมาเลยแม่
ถอย
feel มันต่างกันไหมเวลาเล่น tag team
สนุกดี พอสลับได้พักกันมั้ย
เออ